จากที่ตอนแรกสังคมท่านจำได้ใช่ไหม สังคม อ่ะพูดนี้พูดตรงๆนะผมก็ไม่รู้จักกับคุณเป๊กแต่ก็รู้ว่าภาพลักษณ์และจากที่เพื่อนเล่าให้ฟังเป๊กก็เป็นคนนิสัยดีสำหรับบรรดานักข่าวที่รู้จักกัน แต่พอวันนี้ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวคราวตั้งแต่มีข่าวคุณเป๊กว่าถูกกระทำที่ปั๊มน้ำมัน ความรู้สึกคนน่ะท่านสังเกตใช่ไหม เทไปที่คนร้าย คือถล่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยแบบเละเลย แล้วหลังจากนั้น พอวงจรปิด พอภาพถูกเปิดเผย ความรู้สึกมันเปลี่ยน ไม่นอนแล้วมั้งมารออ่านข่าวตื่นนอน เอออันนี้แป๊บนึงนะอ่านข้อความก่อนระหว่างนี้ อืมภาษาที่เขาคุยกันก็คือรถทัวร์คว่ำ รถทัวร์คว่ำเหรียญมีสองเหรียญแต่อย่างนี้ผมไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วคงไม่กล้าไปตัดสินด้วยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังจากปากเจ้าตัวคือวันนี้เห็นทางค่ายแถลงอย่างเดียวคือเรื่องปลอดภัยแต่ยังไม่มีการพูดเรื่องที่ไปที่มา คือล่าสุดเนี่ยไอ้ที่สงสัยที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้าผมก็ไม่ได้ตามข่าวบันเทิงอะเนาะแต่พอวันนี้ จากภาพภาพลักษณ์จากนิสัยที่เพื่อนๆทำข่าวบันเทิงเล่าให้ฟังคุณเป๊กเป็นคนนักร้องซึ่งถือว่าอยู่ในในเกณฑ์ที่เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นคนที่นิสัยดีน่ารักคนหนึ่ง แต่พอวันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นมันก็เลยทำให้หลายคนแบบโอ้โหตกใจเชื่อไหมว่าวงจรปิดอะที่ถูกเผยแพร่ผมว่าหลายๆสื่อที่เผยแพร่คนเข้าไปดูหลายล้านอะ แล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเฮ้ย นั่นใช่เสียงเป๊กผลิตโชคเหรอนั่นนั่นคือปฏิกิริยาคุณเป๊กเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงเป๊กไปกระโดดเกาะรถกระบะแล้วลุงขับรถกระบะอยู่ไหนเพื่อนเป๊กผลิตโชคอยู่ไหนอ้าวทำไมปล่อยคุณเป๊กมาเดินอยู่คนเดียวคุณเป๊กเป็นอะไรทำไมโวยวายอ่ะแน่นอนไอ้น้องผู้ชายก็ผิดเห็นภาพใช่ไหม คือเป๊กเนี่ยเหมือนไปเปิดไอ้น้องคนนี้ก่อนพอเปิดเสร็จหลังจากนั้นไอ้น้อง ก็สอยด้วยของของมีคมใช้คำนี้ก็แล้วกันหลายท่านคงเห็นแล้วแหละ ตอนแรกยังไม่เห็นภาพกระแสเนี่ยไปถล่มไอ้คนคนนี้ย่อยยับเลยแต่พอเปิดวงจรปิด เอาจริงครับผมขนาดไม่ได้ดูข่าวบันเทิงผมยังตกใจเลยบอกเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะเนี่ย หลายท่านคงเห็นแล้วเนาะจากวงจรปิด อะไรเนี่ย ที่ติดตามคุณพุทธอ๋ออยู่ที่อุบลขอบคุณนะครับ ใช่ใช่ใช่เพราะภาพภาพที่เราเห็นแต่อย่าเพิ่งไปตัดสินนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นเราเห็นแค่วงจรปิดกระโดดเกาะรถแต่มันก็มีมุมหนึ่งอะเนาะถ้าท่านเห็นจากวงจรปิด พอเขาเกาะรถเสร็จ เขาลงจากรถก่อนที่จะเกิดเรื่อง เขาก็ยกมือไหว้คนที่ขับรถกระบะท่านเห็นใช่ไหมถ้าซูมภาพเข้าไปแบบชัดๆอ่ะคือจะเห็นเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนจะไปกอดคนขับรถกระบะและหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไปโวย ไปโวยไอ้เจ้าน้องผู้ชายและจากในภาพมันก็ชัดเหมือนประหนึ่งว่าเป๊กจะไปเปิดเขาก่อนไอ้น้องก็เลย สอยเลย ซึ่งไอ้น้องคนนี้เขาก็ยอมรับผิดแล้วตอนที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาก็ผิด แต่คำถามคือไอ้น้องคนนี้จริงๆแล้วนอกจากจะสอยเขาเสร็จเห็นใช่ไหมพอเป๊กล้ม ก็ลงไปทำต่อแล้วล่าสุดนี่เพจดราม่าแอดดิกหลายท่านคงได้ยินเสียงแล้วมั้ง นี่ผมก็นั่งฟังอยู่นะนี่ยังไม่นอนเลย ก็แปลกดีไม่ไม่เคยเห็นภาพเป็นแบบนี้คือล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นยัง เออมีคนที่เขาบอกว่าจริงๆไปเจอคุณเป๊กที่ร้านอาหาร แต่ก็กำลังรอตรวจสอบอยู่นะว่าคือใช่คืนเดียวกับที่เกิดเรื่องหรือเปล่า ท่านได้เห็นไหม แล้วถ้าใช่คืนเดียวกันเดี๋ยวยังไงพวกนี้น้องๆนักข่าวผมเนี่ยยังไงก็ต้องไปตาม ชายแดนไม่ต้องห่วงชายแดนตามอยู่แล้วนะแต่อันนี้ ขอสนใจหน่อยขอใส่ใจนิดนึงเพราะผมว่าถ้าไม่ใส่ใจเนี่ย ก็คงไม่ใช่เพราะคนเข้าไปดูคลิปดูวงจรปิดเป็นล้านๆน่ะแต่ละสื่อที่มีการเอามานำเสนอ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเห็นภาพในร้านอาหารหรือยัง ที่มีคนหนึ่งเขาเพิ่งเอามาลงแล้วเขาบอกว่า เขาได้ฟังคุณเป๊กไปร้องเพลงในร้านอาหารผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นร้านจิ้มจุ่มหรือร้านอะไรสักอย่าง ท่านได้เห็นบ้างยัง ที่ร้องเพลงเออใช่ใช่ แล้วถ้าดูจากบนโต๊ะ โทษนะถ้าใช่ที่นี่นะต้องบอกก่อนวงเล็บถ้าใช่ที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงช่องแปดไปถึงแน่นอนตั้งแต่เช้า ถ้าใช่ที่นี่ คำถามคือโอ้ยเสียงผมหมด บนโต๊ะมันมีแค่ขวดไวน์ แล้วเป๊กคุณเป๊ก ทำไมถึงแบบโอ้โหแบบ กระโดดเกาะรถทำไมถึงแบบ อ่ะโทษนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จักส่วนตัวแต่อารมณ์ที่เห็นจากภาพพร้อมๆกับคนไทยทั้งประเทศ ทำไมเป๊กฟิวขาดขนาดนั้นถ้าบนโต๊ะอาหารมีแค่ขวดไวน์ ตามที่เห็นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคำตอบมาให้ ไวน์มันทำให้คนเราฟิวขาดถึงขนาดสติหลุดได้ขนาดนั้นเหรอ อันนี้ไม่รู้ เพราะบนโต๊ะกินข้าวถ้าใช่ที่นี่ ผมก็เห็นแค่ขวดไวน์ขวดเดียวแล้วที่เหลือก็เห็นเป็นแก้วน้ำและบนโต๊ะก็เห็นว่ามีเพื่อนของคุณเป๊กนั่งอยู่ ท่านได้เห็นบ้างยังเห็นยังเนี่ยลองพิมพ์บอกหน่อยก็ได้นะฮะ อ้าวไม่พิมพ์มาเลย นอนดีกว่า สองพันเก้า ขอบคุณนะครับ <laughs> เห็นยังเห็นแล้วยังยังไม่เห็นเหรอเห็นยังอ่ะเห็นแล้ว แล้วเจ้าของภาพเนี้ยเขาก็บอกว่าคุณเป๊กเพิ่งเข้ามากินแล้วก็ออกไปสิบนาทีแล้วก็เกิดเรื่อง คือผมกับท่านก็คงคิดเหมือนกันว่าแล้วเพื่อนบนโต๊ะกินข้าวไปไหนกันหมดถูกไหมตั้งแต่คุณเป๊กเกิดเรื่อง เอาอยู่ๆไม่เห็นมีเพื่อนมาเลย คือมันก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่และผมเชื่อว่าทางค่ายเขาก็ยังไม่พูดเรื่องนี้จนสื่อแต่ละช่องเนี่ยไปเอาวงจรปิดออกมามันก็เลยกลายเป็นประเด็น ซึ่ง แหมคนเราซ้อมหนักแล้วนี่จะใกล้คอนเสิร์ตเขาแล้วไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้เห็นคอนเสิร์ตใหญ่เขาใช่ไหมวันที่ไหนนะเห็นวันนี้ฟังไอซ์สารวัตรจัดรายการวันที่สิบเก้าอ่ะ คือผมไม่ตัดสินแล้วกันนะเออว่าว่าเขาอะไรยังไงรอฟังเขาก่อนดีกว่าแต่ถ้าใช่ในร้านนี้ตามที่บอก ผมก็เห็นแค่ขวดไวน์หนึ่งขวด ไวน์มันถึงขนาดจะแบบอื้อหืออย่างนี้ได้เลยเหรอไม่รู้เราก็ ดื่มแต่ไม่เคยดื่มขนาดนี้นึกออกไหมส่วนสุราเนี่ยเนี่ยผมก็ไม่กินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ามันต้องดื่มขนาดไหนไวน์ถึงขนาดที่ว่าจะต้องแบบฟิลหลุดขนาดนี้ คือที่ผมอยากรู้ที่สุดนะและไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องแปดต้องหาให้ได้ต่อให้ค่ายเขาไม่บอกผมก็ต้องไปหาในมุมที่มันเกิดอะไรก่อนหน้านี้เพื่อนไปไหนบนโต๊ะอาหาร กินอะไร เพราะอันนี้ถ้าพูดแบบส่วนตัว คือเรื่องแบบนี้ถ้าคุณเป๊กไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนหายไปหมดจนกระทั่งเกิดเรื่อง เอ๊ะเพื่อนทำไม <laughs> เขาไม่เดินตามเป๊กทำไมเขาปล่อยให้คุณเป๊กแบบอยู่ๆไปกระโดดเกาะรถคุณลุงและ เดี๋ยวรอฟังคุณลุงว่าจะอธิบายความจริงว่ายังไง นั่นน่ะสิ อืม ไม่รู้ถ้าผมก็สำหรับไวน์นะก็เคยกินแต่มันก็ไม่หมดขวดมันก็ไม่ได้รั่วขนาดนี้นะไวน์ คือผมก็เคยดูคุณเป๊กเขาไลฟ์สดนะแต่ก่อนนะคุณเป๊กก็จะไลฟ์สดผมเคยไถๆไปแล้วเจอสมัยตอนที่ขาเขาเข้าเฝือกใช่ป่ะ ผมก็ยังเห็นว่าเขาจะต้องมีเพื่อนนั่งประกบเขา อย่างล่าสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ป่ะ อันนี้ให้ดูได้ป่ะน่าจะได้แหละแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยเขามีการเผยแพร่แต่ว่าจะใช่ในวันที่เกิดเรื่องหรือไม่รอเจ้าตัวเขาตอบก่อนบนโต๊ะกินข้าวซึ่ง นี่อันนี้ใหญ่ไปไหมเนี่ย อ่ะเอาลงก่อนเห็นนะใหญ่ไปไหมน่าจะใหญ่มาก แล้ว ชุด มันคือชุดคล้ายๆกันกับตอนที่เกิดเรื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้คำตอบว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงผมยังไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นและเราก็คงไม่ได้ไปตัดสินอะไรด้วยแหละเพียงแต่ไปหาข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าคือบุคคลสาธารณะก็ต้องยอมรับคือสิ่งที่เขาทำดีๆมาก็ต้องยอมรับเป๊กในเบื้องหลังนะที่เพื่อนผมเป็นนักข่าวเป็นบออข่าวบันเทิงเนี่ยเขาบอกว่าเป๊กเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนนิสัยดีดีเลยแหละสำหรับนักข่าวคือจะชื่นชมว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักศิลปินที่เป็นแบบอย่างแต่พอมันเกิดเรื่องตูมขึ้นมาเนี่ยกับภาพวงจรปิดแน่นอนคำถามคือ เป๊กเมาวะเป๊กเมาอะไรอันนี้ต้องยอมรับนะอันนี้พูดแบบคนที่แบบสงสัย เมาอะไรและก่อนจะกระโดดเกาะรถไปมีเรื่องอะไรมาร้านอาหารเพื่อนไปไหนหมดหรือเพื่อนไปส่งคุณเป๊กแล้วคุณเป๊กเดินออกมาเอง มันเป็นปริศนาไปหมดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเข้าใจว่ามูลค่า กับเรื่องนี้ผมว่ามหาศาล มูลค่าสำหรับตัวศิลปิน เพราะไหนจะคอนเสิร์ตของคุณเป๊กไหนจะผมไม่รู้ว่าเขามีพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆ เอฟ ซี เขาอีกนี่วันนี้ผมเปิดโซเชียลเนี่ยนะอาจารย์ผมก็เป็น เอฟ ซี เป๊กเขาด้วยนะ ฟังเพลงเขาแล้วก็รู้สึกชื่นชมในสิ่งหลายๆอย่างที่เขามีความพยายามรู้สึกครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยให้สัมภาษณ์นี่เห็นไหมรู้จักรู้จักคือติดตามผลงานว่าชีวิตเขาเคยสิ้นหวังจนกระทั่งเห็นบอกว่าจะเลิกร้องเพลงใช่ไหมจนกระทั่งแล้วรายการ The Mask หน้ากากเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาจนทำให้เขากลับเนี่ยมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง และที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนๆผมที่ทำข่าวบันเทิงบอกว่าเป๊กเนี่ยเป็นคนที่อดทนกับคำดูถูกคำต่อว่าต่อขาน แต่พอมันมันเกิดเรื่องนี้ คือทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยแล้วมันคืออะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้แล้วก็รอฟังคำตอบทั้งหมดเพราะ น้องในปั๊มก็บอกว่าตอนเห็นคุณเป๊กก็เหมือนกับเขาหลุดแล้ว ส่วนตอนนี้ร้านอาหารรอว่าพรุ่งนี้จะว่ายังไงแต่คนที่เข้าไปทำร้ายเขาก็แน่นอนถามว่าเกินเหตุไหมอันนี้ถามผมอาวุธมีดยังไงก็เกินอ่าเดี๋ยว TikTok ปลิวบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> พูดได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยว TikTok ปลิวอีก มันก็เกินไปที่ไปทำเขาขนาดนั้นคือถ้าคุณเป๊กสมมุตินะถ้าเกิดเขากึ่มๆจริงๆคุณก็ไม่ควรจะถึงขนาดต้องทำกับเขาขนาดนั้นและตอนเห็นเขาล้มใช่ไหม ก็ไปซ้ำเขาอีก คือก็เข้าใจไอ้น้องคนนี้นะวันนี้บทสัมภาษณ์ตัวเต็มของไอ้หนุ่มคนนี้มันก็อ้างว่ามันคิดว่าคุณเป๊กเนี่ยจะไปทำร้ายคนขับรถซึ่งเป็นคุณลุงหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูจากวงจรปิดอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเป๊กเขาเนี่ยนะเราจะเห็นว่าเป๊กเนี่ยเหมือนกับยกมือไหว้ถูกป่ะแล้วเข้าไปกอดคุณลุง และหลังจากนั้นก็เฮ้ยแล้วก็แบบซัดกันแล้วตอนนี้ อ่าอ่าใช่อันนี้อันนี้ถ้าถามผมนะอันนี้ส่วนตัวนะผมว่าไอ้หนุ่มนั่นก็เกินไปคือถ้าคนมันเมาอ่ะโทษทีนะมันต่อยแล้วเป้งทีเดียวมันล้มอ่ะจบถูกไหม แล้ว คือผมก็มีคำถามถึงไอ้หนุ่มนั่นด้วยนะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงพวกนี้มันจะต้องมีคำตอบ เฮ้ยเอ็งพกอาวุธเนี่ยเพื่ออะไร คือป้องกันตัวคำถาม อ่ะพูดไปก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ซึ่ง น่าจะมีคำตอบมากกว่านี้ถ้าถามผมผมว่ามันแรงไปอันนี้ไม่เข้าข้างคุณเป๊กนะแต่ก็บอกเฮ้ยมันแรงไปคนเมาอ่ะอ่ะต่อให้มันแบบสติหลุดอ่ะมันกวนเท้าอ่ะมันต่อยเราเราก็ตบมันสักทีนึงนึกออกใช่ไหมอ่ะมันร่วงแล้วอ่ะร่วงเสร็จ มันก็ควรหยุดหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมอยากรู้เลยนะเพื่อนคุณเป๊กเนี่ยไปไหน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่โคตรคาใจผมเลยแล้วศิลปินระดับเป๊กผลิตโชค เฮ้ยไม่มีใครดูแลเลยเหรอปล่อยปล่อยเขารั่วออกมาอย่างนี้ได้ยังไง อ่ะถูกไหม ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าศิลปินระดับอย่างคุณเป๊กเนี่ยจะต้องแบบอ่ะมันต้องมีคนล้อมถึงแม้ว่าเป็นเวลาส่วนตัวอ่ะผมว่าก็ต้องมีคนในบ้านดูแลหรือเพื่อนๆและถ้าเป็นในภาพที่ คนในร้านอ้างว่าเจอเป๊กก่อนเกิดเรื่องคำถามคือเพื่อนไปไหนแล้วบนโต๊ะเห็นไวน์หนึ่งขวดคำถามคือไวน์หนึ่งขวดมันหลุดขนาดนี้เลยเหรอ เออเห็นไหมทุกคนก็งงว่าทำไมคุณเป๊กเราไม่เคยเห็นคุณเป๊กแบบนี้ ใช่ถูกต้องมีคนถามบอกว่าถ้าสมมติไอ้หนุ่มนี่มันแบบปึ๊กไปแล้วมันพลาดอ่ะ ถูกไหมต่อให้จะบอกเฮ้ยผมหวังดีกลัวว่าเดี๋ยวคุณเป๊กจะไปทำร้ายคุณลุง แต่ในวงจรปิดก็เห็นว่าเป๊กเนี่ยเขายกมือไหว้แล้วเข้าไปกอด อันนี้พูดแบบจากภาพนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวรอเต็มๆทั้งหมดพรุ่งนี้ วายมันหลุดขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ผมก็ไม่เคยอะไรขนาดนี้เนี่ยนะ ต้องตรวจ อืม พูดยาก คือพอภาพมันออกมาวันนี้เอาไม่รู้ถ้าผมทำข่าวผมก็ประเมินได้นะว่าความเสียหายมันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงนะมันคือมูลค่าของความเป็นศิลปิน ความรู้สึกแฟนคลับ ซึ่งเราก็เดาไม่ถูกว่าแฟนคลับผมเห็นไถไปเนี่ยผมยังเจอบางคนบอกเป็นแฟนคลับคุณเป๊กเขาก็รู้สึกเฮ้ยทำไมทำไมศิลปินของเขาเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ไหนยังไม่รวมแบรนด์ต่างๆซึ่งสนับสนุนอีกนี่เรายังเดาไม่ถูกว่าหลังจากนี้คอนเสิร์ตคือยังไงจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนผมไม่ฟันธงดีกว่าแล้วผู้สนับสนุนจะเกิดอะไรขึ้นคือมันเรื่องใหญ่นะถ้าถามสำหรับคนเป็นศิลปิน แต่สิ่งที่ ผมอยากรู้ก็อย่างที่บอก เป๊กดื่มอะไรอันนี้เอาแบบตรงๆนะเป๊กกินอะไรเข้าไป และตอนแรกที่ข่าวมันออกมาสับสนมากว่ามีการเหมือนกับขับรถใช่ไหมแต่จากในภาพเหมือนกับคุณเป๊กเขาเดินแล้วก็ไปกระโดดเกาะรถคุณลุง ก็เลยคำถามก็คือไอ้คนอย่างเป๊ก ไม่มีคนขับรถมาให้เหรอแล้วแล้วเพื่อนไม่ขับรถเหรอทำไมปล่อยเป๊กเดินถนนคือวันนี้ทุกคนเนี่ยไปมารุมมาตุ้มอยู่กับไอ้หนุ่มคนนั้นหมดซึ่งวันนี้ก็ถามน้องนักข่าวที่ไปเนี่ยนะแล้วก็ เฮ้ยบอกแล้วลุงไปไหนน้องบอกตอนนี้คือยังไม่เจอลุงแต่เข้าใจว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวลุงต้องมาแล้วก็ร้านอาหารซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะให้ข้อมูลทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้น คือตอนแรกเนี่ยนะเล่าเบื้องหลังให้ฟัง ตอนแรกเนี่ย คิดว่าภาพวงจรปิดเนี่ย น่าจะถูกสอยเอาไปแล้วเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินนี่ออกมาแล้วมูลค่าศิลปินเนี่ยผมว่าก็สูงอะนึกว่ากล้องวงจรปิดจะโดนสอยแต่ปรากฏไม่โดนสอยแล้วก็ถึงแม้จะโดนสอยก็จะมีคนเก็บเอาไว้ให้ ก็เขาคงคงรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็คงอยากให้สังคม ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนแรกเนี่ยถ้าฟังความรู้สึกจาก คนในปั๊ม คือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้เข้ามาช่วยลุงแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้หนุ่มคนนี้มันเกินไปไหมจากในเสียงผู้ชมเห็นใช่ไหมก็มีคนในปั๊มตะโกนบอกให้หนุ่มมันหยุด แต่กว่าจะหยุดมันก็แบบเสยไปเรียบร้อยแล้วอะ ผมก็ไม่เคยดื่มอะเนาะเลยไม่ค่อยรู้เนี่ยนะเออ รอฟังดีกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรทั้งสิ้น เพราะตอนนี้ไอ้หนุ่มพูดแล้วไอ้น้องคนนี้พูดแล้วเหลือแต่ทางคุณเป๊กและผมว่าคนที่ตอบดีที่สุดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านค้าร้านอาหาร ถ้าไม่มีคนไปห้ามร้านอาหารว่าอย่าพูดเยอะนะ <laughs> ก็รอพรุ่งนี้แล้วกัน ซึ่งถ้าใช่ตามที่คนเขาลงเอาไว้ว่าเขาได้ถ่ายภาพก่อนจะเกิดเรื่อง ก็ก็รอฟังว่ามันเกิดอะไรแต่ตอนแต่ถ้าเป็นในภาพนั้นเนี่ยนะที่ทุกคนกำลังพูดถึงกัน คุณเป๊กก็ดูปกติคุณเป๊กก็ก็ดูปกติจริงๆอ่ะ อืม